คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์พึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการ คือ ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ ด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง ด้วยการปรนนิบัติ ด้วยการศึกษาศิลปวิทยาโดยเคารพ คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ อันศิษย์ปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์โดยฐานะห้าประการคือ แนะนำดี ให้ศึกษาดี บอกศิลปวิทยาสิ้นเชิง ทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหาย ทำการคุ้มครองให้ในทิศทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องขวานั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น